ในที่สุดก็ได้กินสักทีครับ ไส้อั่วโอมากาเสะล้านนา ใน 1 แพ็คจะมีปริมาณทั้งหมด 500 กรัมนะครับ และของแถมที่ให้มาคือชอบมากเลยครับ เป็นขิงดองที่อร่อยมาก แถมยังให้เยอะอีกซะด้วย สำหรับถุงนี้จะเป็นสูตรดั้งเดิม ไขมันน้อย เปิดถุงออกมาคือกลิ่นหอมมากๆครับ เครื่องเทศแน่นๆ จุกๆ ไปเลย ปริมาณ 500 กรัมนี่สามารถรับประทานได้ 2 ครั้งเลยนะครับ สำหรับครั้งนี้ผมจะเอาเข้าหม้ออบลมร้อนครึ่งหนึ่งนะครับ ตั้งไฟไปที่ 180 องศา เป็นเวลา 5 นาที สำหรับหม้ออบลมร้อน แนะนำให้วอร์มหม้อก่อน 5 นาทีนะครับ ระหว่างรอไส้อั่วของเราร้อน เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เลย จากนั้นก็มาจัดจานด้วยกะหล่ำปลีซอย และแตงกวา 2 ลูก ตามด้วยขิงดองที่เขาแถมมาให้เลยนะครับ จัดเสร็จแล้ว สีสวยน่ารับประทานมากๆ สำหรับขิงดอง ผมก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งเหมือนกันครับ ไส้อั่วที่อบเสร็จแล้ว คือกลิ่นหอมมากๆเลย เสร็จแล้วก็นำไปหั่นเป็นชิ้นๆ ผมก็จะหั่นชิ้นเป็นพอดีคำ และตักไปใส่จานที่เราจัดเตรียมไว้ เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟรับประทานแล้วครับ เมนูนี้ก็ใช้เวลาทำอยู่ประมาณ 5 นาที ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ